สวัสดีครับพบกับมิสเตอร์ตั้ม official นะครับผมวันนี้ มาดูกันครับมาทำงานครับวันนี้ผมจะไปซื้อพานนะครับที่ตลาดปากคลองตลาดเพื่อเอาไว้ สักการะสมเด็จพระสังฆราชนะครับผมมาดูกันครับว่าจะเป็นยังไงในการเดินทางวันนี้ครับผมตามไปดูครับ ไปครับเดินทางครับไป ตลาดปากคลองตลาดกันครับไป เดินทางครับเดินทางไปเรื่อยๆ ตรงนี้เป็น ถนนกำแพงเพชรนะครับ นี่รถไฟฟ้าใต้ดินแล้วก็ตลาดอตกอยู่ทางนี้ครับผม นี่ครับดูรถข้างหน้าก่อน โอเคครับเดี๋ยวไปเจอกันที่ตลาดปากคลองกันแล้วกันนะครับผม นี่ครับ จะถึงแล้วครับ กลุ่มนักปั่นจักรยานชาวต่างชาติทำอะไรเนาะ เดินชีโบชีเบอะไร ข้างบนก็เป็นสะพาน พุทธ 9แล้วครับปากคลองตลาด เขตปากคลองตลาดแล้วครับ ตรงนี้ก็จะมีของขายเยอะแยะเลย เดี๋ยวผมร้านผมที่ผมจะไปซื้อพานอยู่ข้างหน้าครับ ต้องเลยโค้งนี้ไปก่อน เดี๋ยวเราไป ดูว่าร้านอยู่ตรงไหน นี่ครับ นี่ ใกล้ถึงแล้วครับ โซนรถไฟแดงสนอคุณ นี่ครับ เดี๋ยว แถวๆนี้แหละ โอเคเดี๋ยวยังไงก็ไปเจอกันอีกทีตอนที่ ซื้อของแล้วกันนะครับ เป็นดอก ธูป พานธูปเทียนแพครับ นี่อันนี้ครับที่ผมจะเอา เป็น จะเอาไปสักการะ ของสมเด็จพระสังฆราชนะครับ อันนี้เลย มีหลายรูปแบบครับที่ร้านนี้ มีพวงมาลัยสวยๆก็มีครับเนี่ย นี่ครับ โอเคครับรอจ่ายตังค์ รอจ่ายเงินครับ ส่วนคนแม่ค้าเขาก็ทำอยู่ นี่ครับ เดี๋ยวมารับชมต่อ มันนะครับผม น้องเขากำลัง ปักเพิ่มอันนี้ต้องปักเพิ่มใช่ไหม ให้มันดูสวยขึ้นครับ นี่สวยเลย ดูวิธีทำครับ เสียบจึ๊บ รดน้ำ เหมือนปลูกผักเลย ครับ โอเคเรียบร้อยเดี๋ยวเจอกัน ครับผมนี่ครับได้แล้วไปเรา แขวนไว้ไหนล่ะ มาเริ่มเลยอ่ะ อันนี้เลยก็ได้นี่รถผมมันสารพัดประโยชน์อยู่แล้วไปต่อครับร้านจินไทย ไปเอากระดาษห่อ ของนะครับไป นี่มาถึงแล้วครับอยู่ใกล้ๆกัน ไปเราเดินเข้าไปในร้านกันครับ มาในร้านครับ ผมมารับกระดาษครับ ผมมารับกระดาษครับ
กระดาษ
เนี่ย2 ห่อ2 แพ็ค มีใครอยู่ไหม กระดาษอันนี้นะครับจะเอาไป2 แพ็ค ผมต้องจ่ายเงินด้วยอ่ะ นี่ เขาเขียนบิลครับ เย็นเจี๊ยบเลย <laughs> อยู่ข้างนอกอย่างร้อน นะครับดอกไม้ครับเยอะแยะไปหมด โอเคครับเดี๋ยวเราได้รับของแล้วเราเดินทางกลับกันดีกว่าครับ นี่ครับเรียบร้อยครับ ผูกของใส่รถ แพพาน แพธูปเทียนทองอะไรวะ อยู่นะครับไปเดินทางครับกลับบ้านกลับร้านครับ ไปกลับร้านกันครับ เนี่ยครับการทำงาน ของผม นอกจากจะขับรถส่งอาหารแล้วนะครับก็จะมีงานอย่างนี้แหละครับเป็นที่เป็นงานประจำ ที่ทางร้านเขาเรียกใช้เป็นประจำอยู่แล้วนะครับ ช่วงนี้ดอกไม้คนก็สั่งน้อยอยู่ครับถ้าเป็นเหมือนเมื่อก่อนก่อนโควิดคนสั่งเยอะ ก็ดีครับจะมีรายได้เยอะ แต่ตอนนี้ก็ตามสภาพครับ ตามเศรษฐกิจ ที่ยังผันแปรอยู่ในช่วงนี้ ยังกำลังเปลี่ยนถ่ายนายก <laughs> นายกยังไม่ได้เลยครับ ไปเดินทางกันก่อน นะครับ <coughs> พลิกแซกพลิกแซกนิดหนึ่ง แยกพหุรัตน์ครับเลี้ยวซ้ายครับเรา โน่น นี่ครับ โอเคเดี๋ยวไว้เจอกันนะครับ เจอกันที่ร้านครับผม สวัสดีครับ เจอกันใหม่ที่ร้านครับผม แวะกัน ถึงแล้วครับ นี่ เอาไปแช่ตู้ครับ เดี๋ยวถอดหมวกกัน ปึ๊บ นี่ครับ มาแล้วครับดอกไม้ครับแช่ตู้ครับ ขอบคุณมากนะครับ นี่ครับเจ้าของร้านสุดแสนใจดีของผมครับ นะครับ เดี๋ยว ต่อไปก็กระดาษครับเอากระดาษออกครับ ถอดหมวกกัน ถอดหมวกหลายรอบเลยกัน นี่ครับ อาจจะ ลงรังนิดหน่อยนะครับผมถ่ายคนเดียวทำคนเดียวอ่ะ ไปหนักเหมือนกัน เปิดประตูให้หน่อยครับ เปิดประตูให้หน่อยครับ <laughs> นี่ หนักเหมือนกันครับ โอ้โห ไหนอะแมว เออ ถึงแล้วครับ โอเค เรียบร้อยครับผม นี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะครับ อย่าลืมกดติดตาม ฝากช่องมิสเตอร์ตั้ม official ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพ่อแม่พี่น้องด้วยนะครับผมสำหรับท่านใดที่รับชมคลิปนี้ก็ขอให้สุขภาพแข็งร่างกายแข็งแรงนะครับ เดี๋ยว สาวน้อยเพชรบ้านแพงเจอกันอีกทีครับวันที่ 2 กรกฎาคมเดี๋ยวจะไปถ่าย น้ององอิง น้องเอิญบ่าวเอกมาให้ดูนะครับผม สวัสดีครับ